อ่ามาถัดไป
อืม
อันนี้ก็เมื่อได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะฮะจากในเรื่องของสลากดิจิทัล
ครับ อืมโอ้โหผมซื้อไปสองใบ
<laughs> ซื้อไปสองใบ
อ่า
แหมนะฮะ
เป็นการซื้อสลาก ในรอบ ห้าหก ปีของผมเลย หลังจากซื้อล่าสุดเมื่อหลายปีก่อนก็โดนไปหนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า ร้อยยี่สิบ
แล้วก็ไม่เคยซื้อเลยจนมาซื้อเนี่ยแปดสิบบาทซื้อได้สองใบในแอปเป๋าตังค์นะครับ
อ่า อ่า เนี่ยเขาก็บอกนะฮะว่าผลจากข้อดีนะฮะที่มีการจำหน่ายสลากทางดิจิทัลนะครับเขาก็บอกว่า
อืม ครับ
จะมีการสำรวจข้อมูล
อืม
นะครับแล้วก็จะดูซิว่า จะมีการคลอด ผลิตภัณฑ์ใหม่แต่จริงๆก็ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ใหม่นะคือเป็นเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
มาอีก ครับ อืม
นะฮะก็ว่าจะกลับมาใช้หรือเปล่าสำหรับเจ้าหวยบนดิน
อืม ครับ
นะครับสองตัวสามตัว
อืม
ซึ่งทางด้าน การศึกษานะครับแนวทางการแก้ไขปัญหาสลากเกินกำหนดก็สามารถแก้ไขไปแล้วเรียบร้อยในระดับหนึ่งนะใช้คำว่าในในระดับหนึ่งเพราะว่าขายไปแค่ห้าล้านใบก็ก็จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่
อืม ครับ ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
เออประมาณนั้น
สลากเต็มๆก็คือหนึ่งร้อยล้านใบ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับซึ่งทางด้านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมการนะครับคุณชาญกฤษเดชวิทักษ์เนี่ยท่านก็บอกว่าอยากจะเชิญชวนตัวแทนจำหน่ายนะที่ยังไม่เข้าร่วมโครงการ
อืม ครับ
โครงการสลากดิจิทัลเนี่ยให้ติดตามข่าวสารจากกองสลากอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดรับเพิ่มเติมอีก
ก็คือรับตัวแทนจำหน่ายอย่างเราเนี่ยอยากจะขายสลากออนไลน์
ใช่ใช่ อ่าฮะ
ใช่ไหมก็สามารถสมัครเพิ่มเติมได้
แต่จริงๆโอกาสดีนะเพราะว่า
หมดเร็ว
แทบจะไม่ต้องไปเดินขายตรงไหนเลย
โอ้ได้เต็มเต็มอ่ะ
ใช่ไหม
คือถ้าได้โควต้ามาเจ็ดสิบบาทนิดๆ
เออ ครับ
แล้วขายได้แปดสิบนะก็ได้เก้าบาทกว่าต่อหนึ่งใบอ่ะแล้วได้ชุดหนึ่งคนหนึ่งได้ห้าร้อยงวดหนึ่งได้สี่พันกว่ากำไร
อ่า ใช่ ใช่ เนี่ยครับซึ่งเขาบอกว่าเป้าหมายเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือการขายฉลากในราคา แปดสิบ บาทแล้วเขาก็จะเพิ่มจุดบริการเพราะทุกวันนี้จะมีจุดบริการ
อ่า
ที่ที่จำหน่ายสลากในราคา แปดสิบ บาทนอกนอกเหนือจากทางดิจิทัลนะเขาก็จะมีจุดบริการอยู่ใช่
ใช่ ประจำอำเภอ อ่า
เดี๋ยวต่อไปเขาบอกเขาจะเพิ่มปริมาณอีก
ครับคือไปคู่กันเลยอ่าทั้งจุดที่ไปซื้อได้สลากจริงแปดสิบบาทกับซื้อทางแอปเป๋าตัง
อ่า ใช่ ครับแล้วก็ในระยะยาวเขาบอกภายในปีนี้ครับจะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาในรูปแบบเอ่อเหมือนกับสลากเลขสามหลักอ่ะ
อืม สองตัวสามตัว
สองตัวสองตัวสามตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ทีนี้เมื่อก่อนมันจะมีแบบที่เป็นหวยบนดินเลยที่ว่าซื้อ
แล้วก็ซื้อทางซื้อทางออนไลน์ อันนั้นคือไปจดไปจดเป็นใบ
จดไปจดเป็นใบแต่อันเนี้ยอาจจะทำเป็นสลาก
อ่า ครับ
ออกมา
ครับ
เฉพาะ
อืมอ๋อพิเศษ
แต่ละคงอ่าพิเศษเลยเฉพาะนะฮะเฉพาะสองตัวสามตัว
อ่า ครับ
แต่ราคาอะไรจะยังไงเนี่ยก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลกันก่อน
อืม
แต่ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีผลิตภัณฑ์ในลักษณะแบบนี้ออกมาในอนาคต
อืม
มีความเป็นไปได้
ครับ
นะครับ เพราะว่าแต่เขาบอกว่าจริงๆไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นการมอมเมาประชาชนนะ
อืม
นะครับ แต่ความตั้งใจของเขาที่ทำออกมาก็คือเพื่อที่จะบรรเทาในเรื่องของปัญหาหวยเถื่อนหรือหวยใต้ดินนี่แหละ
ครับ
นะครับ แล้วก็ ในการซื้ออะไรพวกเนี้ยเขาบอกพื้นฐานเนี่ยอาจจะต้องมีการกำหนดอายุของผู้ซื้อด้วย
อืม ครับ
นะครับ เพื่อที่จะได้ป้องกันปัญหาการ อ่า ติดการพนันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะ แต่เขายืนยันว่าไม่ใช่การมอมเมาแน่นอน แต่จะเป็นการบรรเทาปัญหาที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ อืม
ที่มันเป็นหวย หวย หวยที่อยู่ข้างใต้เนี่ยนะครับ เพื่อให้มันเบาบางลง
คือถ้าซื้อผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยแบบสลากแปดสิบบาทอันเนี้ยแอปเป๋าตังก็ต้องลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนอยู่แล้ว
เออ อา ถูกต้อง
มันก็ยืนยันตัวตนยืนยันอายุอยู่แล้วนะแต่ว่าเรื่องเนี้ยถ้าทำจริงเนี่ยคือณตอนเนี้ยเขากำลังไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน
ถูกต้อง ใช่ๆครับ
ต่างๆว่าเออเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรจะปรับปรุงเพิ่มเติมยังไงแล้วเดี๋ยวได้ข้อสรุปออกมาเนี่ยถ้าทำจริงนะสองตัวสามตัวเนี่ยต้องไปแก้กฎหมาย
เออ มันดีไหม? อืม ครับ ใช่
ก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้แก้กฎหมายในส่วนนี้ก็เลยมีปัญหาในเรื่องของคดีความแต่ว่าวันนั้นท่านรองวิษณุบอกถ้าจะทำใหม่จริงๆอ่ะ
ครับ อา อะฮะ
ต้องไปแก้กฎหมายเข้าสู่สภาตามขั้นตอนเลย
อืม
ก็จะได้ดำเนินการตามระเบียบถูกต้อง
ใช่ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะ พอศึกษาเสร็จปุ๊บ มันต้อง อาจจะใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะอา
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เข้าสภาอ่านะครับก็ยังไงก็มาลุ้นกัน
อือฮึ ครับ
นะครับแต่ช่วงนี้แปดสิบบาทเดี๋ยวรองวดต่อไปเลยอ่าสิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยเริ่มขายงวดต่อไป
งวดต่อไป <chuckles> ครับ
อ่ารอเลยนะครับ